กิจกรรม ปปช.สพฐ.น้อย ปปช.สพฐ.ชุมชน เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้น ให้นักเรียนและชุมชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมคิด และเรียนรู้กระบวนการทำงานที่เป็นระบบ โปร่งใสตรวจสอบได้ ชุมชนมี ส่วนช่วยในการเสนอแนะไปพร้อมๆกับการตรวจสอบการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ โดยเป้าหมายร่วมกันนะคะ นั่นก็คือการสร้างคุณธรรมให้นักเรียนเนี่ยเกิดคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต คือทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้เด็กๆของเรานะคะ เป็นผู้ที่มีทักษะในการดำรงชีวิต มีภูมิคุ้มกัน และมีชีวิตที่ดี อันจะนำไปสู่การเป็นผู้ใหญ่ ที่มีคุณภาพในอนาคตค่ะ แนวทางการดำเนินกิจกรรม ปปช.สพฐ.น้อยนะคะ ขั้นแรกเลยเนี่ย โรงเรียนจะต้องแต่งตั้ง ปปช.สพฐ.น้อย เสร็จแล้วท่านจะต้องให้องค์ความรู้ให้กับเด็กๆของเรา ให้รู้เกี่ยวกับหน้าที่ของบทบาทของปปช.สพฐ.น้อยนะคะ และก็จะเป็นการร่วมกันดำเนินการดำเนินงานกิจกรรมของปปช.สพฐ.น้อยค่ะ ปปช.สพฐ.น้อยเนี่ยได้มีการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่หลังจากที่ ได้รับการอบรมถึงบทบาทของตัวเองแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นการประเมินผลการทำงานของตนเองด้วย ถ้าหากประเมินแล้วยังไม่ผ่านตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด ก็กลับไปดำเนินการใหม่ แต่ถ้าหากผ่านนะคะ บรรลุวัตถุประสงค์เนี่ย ท่านก็จะมีการสรุปผลแล้วก็นำไปเผยแพร่ แนวทางการดำเนินกิจกรรม ปปช.สพฐ.น้อยนะคะ ก่อนที่ท่านจะมีการดำเนินการกิจกรรมเนี้ย ท่านจะต้องแต่งตั้ง ปปช.สพฐ.น้อยก่อน เรามาดูกันนะคะว่าเราจะแต่งตั้ง กี่คน จำนวนนักเรียนต่ำกว่า 120 คนเนี่ย เราจะตั้ง ได้ 5 คนค่ะ จำนวนนักเรียน 121 คนถึง 300 คน แต่งตั้งจำนวน 9 คนค่ะ จำนวนนักเรียน 301 ถึง 1,500 คน สามารถแต่งตั้งได้ 15 คน แต่ถ้าจำนวนนักเรียน 1,501 คนขึ้นไป ท่านสามารถแต่งตั้งได้ถึง 21 คนค่ะ ท่านได้การแต่งตั้งปปช.สพฐ.น้อยขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ทางโรงเรียนเนี่ยได้ส่งคำสั่งแต่งตั้งนั้นมายังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ภายในวันที่ 30 มิถุนายนของทุกปีค่ะ โรงเรียนสรรหาหรือคัดเลือกคณะกรรมการปปช.สพฐ.ชุมชน ตามเกณฑ์จำนวนนักเรียนดังนี้ค่ะ โรงเรียนที่มีจำนวนไม่เกิน 300 คนนะคะ ให้มีคณะกรรมการจำนวน 9 คน โรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนมากกว่า 300 คนนะคะ ให้มีคณะกรรมการจำนวน 15 คนค่ะ องค์ประกอบของคณะกรรมการปปช.สพฐ.ชุมชนนะคะ มาจากผู้แทนต่างๆ คือ 1. ประธานคณะกรรมการโรงเรียน และ หรือผู้ทรงคุณวุฒิที่เหมาะสมค่ะ เป็นประธานกรรมการนะคะ ผู้แทนองค์กรส่วนท้องถิ่นเป็นกรรมการค่ะ ผู้แทนชุมชนก็เป็นกรรมการเช่นกันนะคะ ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนครู ผู้แทนศิษย์เก่า ผู้แทนองค์กรศาสนา ผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ซึ่งเป็นกรรมการและเลขานุการนะคะ กิจกรรมปปช.สพฐ.น้อย ปปช.สพฐ.ชุมชน เป็นกิจกรรมที่เน้นการโปร่งใสตรวจสอบได้ โดยที่จะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โรงเรียนหรือคุณครูที่รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริตนะคะ ที่สนใจในการจัดกิจกรรมเหล่านี้สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่บทเรียนออนไลน์โครงการโรงเรียนสุจริต ซึ่งทางเรานะคะ จะมีคู่มือแนวทางการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของโครงการโรงเรียนสุจริต ได้แขวนไว้ในบทเรียนออนไลน์ของเราค่ะ